اللهم أحينا بالإيمان اللهم أمتنا.
ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับวันนี้จะพาไปกินข้าวไก่ครับ ไปกินที่ อำเภอฝางนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ อำเภอฝางเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ถือเป็นอำเภอที่มีพื้นที่ติดกับชายแดนพม่าหลายจุด จึงเป็นที่ตั้งของศูนย์อพยพของทหารจีนก๊กมินตั๋งที่ลี้ภัยผ่านพม่าเข้าสู่ชายแดนไทย ดังนั้นข้าวซอยเป็นอีกหนึ่งสุดยอดของอาหารที่ติดตัวพี่น้องชาวจีนมุสลิมมา วันนี้มาแนะนำร้านข้าวซอยปริชาติข้าวซอยในตำนานอำเภอฝาง ครับบรรยากาศของร้านก็กว้างขวางนะครับรองรับทั้งคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวได้เยอะเลยครับ เรียกว่ามาหนึ่งลำรถบัสนะครับก็รับได้ นอกจากข้าวซอยแล้วยังมีของฝากครับขนมโอท็อปข้าวซอยแห้งของพี่น้องมุสลิมชาวจีนในพื้นที่ จัดจำหน่ายตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวเฟือนทอดนะครับ อันนี้ก็เป็นเต้าหู้นะครับ เต้าหู้ ซึ่งเป็นตากแห้งแล้วนะครับ ตากแห้งแล้วก็นำมาทอดนะครับกรอบนะครับหอมกินกับข้าวซอยอร่อยมากเลยนะครับ เมนูที่แนะนำของร้านนี้นะครับ ก็จะมีข้าวซอยนะครับ ก็เป็น signature ของร้านเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าร้านข้าวซอยแห่งนี้นะครับ เปิดมาร่วม สี่ห้าสิบ ปีแล้วนะครับ ถือว่ายาวนาน นักแก่บ้างเหมือนกันนะครับ อาหารที่ขึ้นชื่อของร้านนี้ก็เป็นข้าวมันไก่นึ่งนะครับหรือ นะครับเราลองแกะแกะแกะดูนะครับ เอาฝังไก่ไว้ข้างในนะครับ น่ากินมากเลยนะครับ โอ้ อร่อยมากนะครับ ก็แกะไก่ก็นุ่มนะครับข้าวก็หอมนะครับ วันนี้ผมจะเริ่มด้วยกับเมนูไก่นึ่งก่อนนะครับ ครับเมื่อมาถึงแล้วนะครับ ก็อยากจะกิน ข้าวมันไก่นึ่งนะครับ ก็ไก่นึ่งข้าวไก่นึ่งนะครับเขาบอกว่าข้าวไก่นึ่งนะครับชิมครับ อ้ำนะครับ อร่อยครับผม ก็ คล้ายๆข้าวมันไก่ครับรสชาตินะครับ แต่ว่าหมักไก่ไว้ข้างในนะครับเนาะก็พร้อมกับน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะครับ ก็ถือว่าเป็นอาหารที่ ร้านปริชาตินะครับ ก็ ทำมานานแล้วนะครับเนาะ ก็ลองดูนะครับนะไก่ชิ้นโตๆนะครับ พี่น้องไก่ชิ้นโตๆก็น่ากินนะครับ ก็แวะมานะครับเนาะ แวะมาที่ร้านปริชาตินะครับ ท่านก็จะได้สัมผัสอาหาร ข้าวซอยรสเยี่ยมนะครับ ก็แวะชมดูนะครับพี่น้อง ครับบรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็สะอาดนะครับ ก็กว้างขวางนะครับ อย่างที่ว่าไว้แล้วครับ สามารถที่จะรองรับนักท่องเที่ยวได้เยอะนะครับ ก็ท่านใดมาที่ฝางแล้วนะครับ อยากจะกินข้าวซอยอร่อย เชิญที่ร้านปริชาตินะครับ ก็วันนี้นะครับก็ต้องลาจากพี่น้องนะครับ เนื่องจากจะต้องเดินทางต่อนะครับ พามาแวะกินอาหารที่อำเภอฝางนะครับ ร้านปริชาตินะครับ มาก็มาแวะกินกันนะครับสลาม